เรามาเริ่มกันเลยที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์รอบนี้ได้ไพ่พานบุญจับนางมโนรานะคะ หมายถึงการงานค่อนข้างติดขัดอึดอัดนิดหน่อย แต่ผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์มักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายในการทำงานระวังจะมีปัญหาได้ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ฉะนั้นย้ำเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์เรื่องอารมณ์ในการทำงานต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ จะติดขัดนิดนึง แล้วก็ถ้าจะโยกย้ายงานใหม่เนี่ยยังไม่โดดเด่นรอไปก่อน ส่วนเรื่องการเงินระวังในช่วงสัปดาห์นี้จะหมุนเงินไม่ทัน อาจจะติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่น เพราะว่าอารมณ์เราไม่ดี การเงินไม่ดีเนี่ยแหละทำให้งานพังได้ ฉะนั้นต้องระวังดีๆ ส่วนเรื่องความรักนะคะ มีพ่อแง่แม่งอนด่าทอตำหนิต่อว่ากันเยอะ แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกลาค่ะ เพราะยังไงยังมีสายใยคำว่ารักอยู่นะ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเรายังรักกันอยู่ ก็ถนอมน้ำใจกันพูดจากันดีๆนะคะ ความรักของคุณจะได้ดีขึ้นค่ะ